วันทองมาแล้วนะครับ อย่าลืมเปิดดูกันนะครับ ช่องวัน 31โบ๊ทฝากละครพี่หน่อยเร็ว
อย่าลืมเปิดดูนะครับ ช่องวัน 31วันทอง ตอนอวสานครับ
นี่ อย่าลืมดูกันนะครับ
จะช่วยชี้ทางพี่ ให้พี่กลับมาหาเจ้า
ใครร้องไห้ อืม
จะช่วยชี้ทางพี่ ให้พี่กลับมาหาเจ้า
ใครร้องไห้ อืม
นี่ทำดีมาก เอาตัวอย่างพ่อนะลูก เอาตัวอย่างพ่อนะ โอเค
พ่อขุนแผนเคารพแม่วันทอง ทำไมกรรมมาตกที่ลูกพลายงาม 555 เชื่อเถอะตงตง บ้านไหนเชื่อภรรยามีแต่เจริญ น่าสงสาร โดนซะแล้ว ตั้งแต่ยังไม่ได้เรียกแฟนเลย ซ้อมไว้ก่อนนะครับ